วันนี้ป้าจะมาขุดไผ่ไปขยายพันธุ์ค่ะ ป้าปลูกเอาไว้ประมาณสามปีแล้วนะคะสำหรับไผ่ตงลืมแล้งค่ะ นี่ป้าก็จะมาขุดเลยนึกได้ว่า เออ เดี๋ยวขุดไป ให้น้องๆดูดีกว่าว่าจะขยายพันธุ์ได้แบบไหนเนาะนี่ ป้าก็จะเอาประมาณนี้นะ ป้าขุดมาได้สักพักนึงนึกได้ว่าเออถ่ายวิดีโอดีกว่า แบ่งปันน้องๆว่า จะขยายพันธุ์แบบไหนสำหรับป้าก็มาขุดนี่ค่ะ ตอตอของไผ่ก็จะมีแขนงประมาณนี้นะคะ แขนงประมาณนี้ แต่สำหรับข้อตานี่ก็ถ้าเราไปเลื่อยแล้วก็เอาตรงนี้ไปฝังดินก็ขึ้นได้นะคะ การขยายพันธุ์ไผ่ แต่สำหรับวันนี้ป้าจะมาขยายพันธุ์ด้วย เง่านะคะ เง่าของไผ่ ไปดูกันเลยว่าป้าจะทำแบบไหนเนาะ ขุดมาได้สักพักนึกได้ <laughs> ขออภัยนะคะ ขอวาง โทรศัพท์นี่ มองเห็นเนาะ ป้าก็จะขุดอย่างนี้ ขุดได้สักพักแล้วนึกได้ เออ หน้าแล้งก็ขุดค่อนข้างยากนะคะ ขุดไปสักพัก แต่ต้องมีความอดทนด้วยเหมือนกันเนาะ ขุดไผ่นี่เพราะว่ารากเขาแน่นค่ะ อืมได้แล้ว รากเขาเยอะค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่ ได้แล้วเราจะทำยังไงต่อ เพราะว่าเราไม่มีเวลาปลูกในวันนี้ เราจะปลูกวันต่อไปป้าก็นี่เลย เตรียมน้ำซาวข้าวมา น้ำซาวข้าว นี่ค่ะ แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เอามาเทแช่ไว้แทนน้ำยาเร่งราก นี่ผสมผสมไว้ แช่ไว้ก่อน เก็บขวดไปขายได้ <laughs> ประหยัด นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่เขาก็จะมีแขนงประมาณนี้ แต่ถ้าเราตัดแขนงนี้ไปชำก็ได้นะคะ แต่วันนี้ถ้ารอดแน่นอนก็คือได้รากติดมาด้วยสำหรับตอนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ เอาเลื่อยมาตัดต้นไปใช้ พองอกใบงอกหน่อเราก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้นะคะสำหรับ ไผ่ตงลืมแล้งนะคะ ปลูกมาโอ้ก็สามจะสามปีแล้วเนาะ ได้ใช้ลำเยอะแล้วค่ะ ได้ใช้ทุกปีนะคะ เพราะเขาเกิดมาถ้าเราทานหน่อไม่ทัน เขาก็จะกลายเป็นต้นให้เราได้ใช้งานอีกนะคะสำหรับไผ่ตงลืมแล้งเนาะป้าชอบที่เขาไม่มีหนามเนาะ แล้วก็อดทน อดทนต่อความแล้งได้ด้วย ปลูกอยู่นู้นอีกต้นหนึ่งต้นนู้นก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ต้นนู้นน่าจะได้พันธุ์เยอะเพราะว่าต้นเขาเล็กกว่านี้ เขาไม่สมบูรณ์อย่างต้นนี้ต้นนู้นเขาเล็กนะคะ ไปกลับบ้านกัน เพื่อที่จะไปทำงานต่อ เดี๋ยววันต่อไปเราป้าจะถ่ายคลิปอื่นๆให้ดูว่า จะทำอะไรต่อดีนะคะสำหรับวันนี้ป้าก็จะพามาดูนี่ค่ะ ต้นไผ่ตงลืมแล้งของป้า ฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองสาธารณประโยชน์นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะโอ้บรรยากาศดีค่ะ ใบไผ่ป้าก็จะล้อมล้อมต้นไผ่เขาไว้แบบนี้นะคะ เอาไว้เพื่อให้เขามีความชุ่มชื่นฝนตกมาเขาก็จะอมน้ำไว้ให้ต้นไผ่ของเรา นี่ค่ะรอยป้าเอาต้นไปใช้งาน นะคะ สำหรับ คลองสาธารณประโยชน์ข้างๆสวนเรามีประโยชน์อย่างไร น้ำขึ้นน้ำลงค่ะ เราสามารถระบายน้ำได้ ระบายเข้าระบายออกได้นั่นก็คือท่อน้ำเขียวๆนั่นนะคะ ฝังไว้ใต้นี้ใต้พื้น นี่ค่ะ ก็คือท่อท่อทิ้งน้ำท่อรับน้ำเข้า ท่อทิ้งน้ำก็อันนั้นนั่นเองนะคะ นี่ ตรงนี้ป้าก็จะเลี้ยงผักตบชวาไว้เพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับสวนเรา ดึงไปล้อมต้นกล้วยก็ได้ เอาตากไว้ริมตลิ่งก็ได้ เขาก็จะมีจุลินทรีย์หรือว่าตัวสัตว์เล็กสัตว์น้อยมา อยู่ใต้พื้นดินให้ดินของเรา ชุ่มชื่นแล้วก็ดินดีดินร่วนนะคะสำหรับป้าก็ขอบคุณมากค่ะที่รับชมประลองจนจบเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ